ทททท้าให้ออกเที่ยวทริปนี้พาทุกคนมาเยือนชุมพร ประตูสู่ภาคใต้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ทั้งด้านวัฒนธรรมวิถีชุมชนและธรรมชาติแก้มตุ่ยจะพาทุกคนไปเช็คอินจุดท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์ตามคอนเซปต์เที่ยวใกล้เที่ยวไกลแค่ออกไปเที่ยวก็มีความสุข เรามาเริ่มต้นเช็คอินกันที่ศาลกรมหลวงชุมพร มาที่นี่นอกจากจะได้สักการะองค์เสด็จเตี่ยแล้ว ยังได้ชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ สามารถมองเห็นหาดทรายรีได้อย่างชัดเจน และอิ่มเอิบกับพลังบวกก่อนออกเดินทางท่องเที่ยวในจุดต่อไป หลังจากที่เราสักการะกรมหลวงชุมพรแล้วก็มาที่เขามัทรีเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆ สามารถมองวิวรอบๆหาดทรายรีได้อย่างแบบเต็มตาแบบพาโนรามาเลย บนจุดชมวิวเขามัทรีมีคาเฟ่สวยๆให้เราได้นั่งชมวิวแล้วก็จิบเครื่องดื่มเย็นๆดูวิวสวยๆไปด้วยชื่อว่าถ้ำสิงคาเฟ่ มาเช็คอินที่หาดทุ่งวอลแลนเป็นอีกหาดหนึ่งที่สวยงามของจังหวัดชุมพรเหมาะแก่การเล่นน้ำใครที่ชอบมานอนพักริมชายหาดมีสิ่งอำนวยความสะดวกร้านอาหารอุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆแนะนำให้มาที่หาดทุ่งวัวแล่นอยู่ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลเลยแค่เพียงสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นเอง ไปเที่ยวที่หาดทุ่งวัวแล่นมาแล้วอยากให้จัดทริปมาไหว้พระที่วัดป่ายางด้วยอยู่ใกล้ๆกันที่นี่วัดสวยมากทุกอย่างเป็นสีทองมีพระมีโบสถ์มีหลวงปู่ทวดมาสักการะขอพรสวยงามมากๆค่ะ บ้านปากน้ำชุมพรตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองชุมพรเพียง สิบสาม กิโลเมตรเป็นชุมชนชาวประมงที่มีวิถีชีวิตติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทยมาเที่ยวที่นี่จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวประมงและยังมีอีกหลากหลายอาชีพที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการใกล้ชิดกับธรรมชาติมีโฮมสเตย์บริการและมีกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนให้คำแนะนำอาชิมอาหารพื้นถิ่นรวมถึงแนะนำกิจกรรมอื่นๆและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกด้วย มาเยือนชุมพรแน่นอนอาหารที่พลาดไม่ได้ ก็คืออาหารเช้าร้านหอเจี๊ยะที่นี่ให้บริการติ่มซำเป็นร้านขึ้นชื่อที่มีทั้งนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่เข้ามาใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก จุดนี้คือหาดผาแดง แหล่งท่องเที่ยวที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ความงาม ด้วยผาสีแดงที่ตัดกับน้ำทะเลสีสดใส
บรรยากาศสะพานไม้เคี่ยมสวยมากเลยแหมสมกับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดชุมพรที่นี่เขาเป็นสะพานไม้เคี่ยมที่อยู่ที่หนองใหญ่ตำบลบางลึกตรงนี้มาเที่ยวง่ายๆไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักมาถึงก็ได้ชมสะพานไม้รูปตัวเอสเป็นไม้เคี่ยมที่ มีความคงทนแข็งแรงแล้วก็ถ่ายรูปสวยมากๆอยากให้ทุกคนได้มาชมบรรยากาศของจริงที่นี่ สะพานไม้เคี่ยมแล้วก็ต้องมาที่สะพานกวางด้วยเพราะว่าเป็นสถานที่ที่กำลังอินเทรนด์นักท่องเที่ยวมาก็ต้องมาเยี่ยมชมกันด้วยเพราะที่นี่เขามีสะพานที่ข้ามบึงแล้วก็มีกวางตัวเป็นๆให้เราได้ชมแบบอย่างใกล้ชิดอีกด้วย ถนนคนเดินชุมพรตลาดนัดรถไฟโอ้ของกินเยอะมากบรรยากาศคึกคักตอนเย็นๆคนยิ่งมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปเดินดูซิว่ามีอะไรน่ากินบ้างสำรวจสิ
เที่ยวชุมพรต้องมีทริปดำน้ำทริปนี้ออกเดินทางแต่เช้าไปเกาะลังกาจิว พอถึงเกาะลังกาจิวเห็นบริเวณชายหาดสีขาวสะอาดตา เกาะแห่งนี้นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปบนเกาะได้ แต่ต้องลอยคอเข้าไป มองไปรอบๆวิวทิวทัศน์สวยงามมีความสุขมากๆ เมื่อลงดำน้ำก็ได้เห็นฝูงปลาแหวกว่ายในน้ำทะเลใสๆ และสามารถมองเห็นแนวปะการังได้อย่างชัดเจน ส่วนใครที่แวะไปหมู่เกาะง่ามที่นั่นจะไม่มีชายหาด สามารถดำน้ำตื้น ดูปะการังและดอกไม้ทะเลได้เช่นกัน แนะนำให้ดูบริการเรือว่าวันคู่หรือวันคี่ไปเกาะไหนบ้าง เพื่อจะได้เลือกจุดดำน้ำที่ถูกใจมากที่สุด
สุขทันทีที่เที่ยวไทยมีความสุขมากๆกับทริปชุมพรมางวดนี้แบบสนุกจริงๆอยากเชิญชวนทุกคนให้ออกมาเที่ยวกันประเทศไทยวันธรรมดาก็เที่ยวได้มีความสุขได้ก็ทริปนี้อาจจะต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลบางส่วนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ประโยชน์มากๆเลยทำให้เที่ยวแล้วมีความสุขสนุกสุดๆรักที่สุดเลยชุมพร